นี่ก็จะไปดูแม่ขนน้ำออกมาค่ะอีกร้านหนึ่ง นั่นค่ะ หนักเปล่า อันนั้นอะไรเนี่ย
ฮะ อันนี้คือ
นี่ก็คือ stock room ของร้านเรานะคะ เยอะมากมาย โอ้ยหนาว จะล็อกประตูยัง
ล็อกแล้ว
ดูรถนะคะ เข้าได้เหรอ
อืม
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตอนนี้บอลก็กำลังแข่งกันอยู่นะคะ
โอ้ย
ตอนนี้ โอ้ เสมอกันฮะ หนึ่งหนึ่ง
เสมอเหรอหนึ่งหนึ่ง
อืม แล้วก็ไปกันก่อนเนาะ โอ้ ร้านหนึ่งดอนเปิดด้วย รถมาละ นั่นรถของร้านหนึ่งดอน หนูจำได้
โอเค เราไปกันก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ